ครับสวัสดีป้าป้าลุงลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องอึ่งอีกแล้วช่วงน้องหนุ่ยบ้านสวนเนาะโดย มื้อนี้น้องอึ่งสิพาป้าป้าลุงลุงไปเบิ่งพ่อเอา อันนั้นเอาหญ้าให้งัวโดยเราก็ไปเบิ่งกันเลยตัดภาพมาทางพี่แล้วเนาะผู้ทางพ่อก็ยังเอา กินนี่น้องตอนไปตัดหญ้าน้องอึ่งยุ่งไทยโดย นี่ พี่เนาะโดย โอ้ พอน้องอึ่งก็เอาหญ้าให้งัวแล้วพอเนาะ โดยงัวเพิ่นเอามานั่น เอามาคืนนี้โดยโอ้ สี่โต้โดย โอ้เพิ่นก็ยังกินหญ้าอยู่เนาะโดย
ตัดหญ้าให้เพิ่นกิน
โดย ตัดหญ้ามาให้เพิ่นกิน
ฝนตกเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงไก่
โดย โดย
ให้มันลึงก่อน
โดย
บ่ย้านเพิ่นลักนี่
กินนี่เพิ่นยังตอนน้องอึกไปไหลเพิ่นยังตื่นอยู่เนาะโดย
อืม
เพิ่นแล่นบูบูบูไปเลยเนาะโดย
ก็ยุหญ้าออกมาจากตรงนี้ก็จ้าตัดตัดหญ้า
โดย โดย
ออกมา
หญ้าคาบ่เนาะโดย
แม่นอยากเฮ็ดเดินให้เพิ่นอยู่นี่ อย่าพาวจักหน่อยจั่งเฮ็ด
โดย โดย
มันมีหลายเวียกจักอยากมุงหลังคาแหน่
โดย
แล้วก็
หลังคาอันนี้ก็ยังบ่ทันมี
หลังคาคอกไก่อีกบาดนี้
โดย
เพราะว่าเอื้อยทิพย์เพิ่นฝากเงินมาให้คอกไก่
หลัง โดยหลังคาของงัวก็ยังบ่ทันมีเนาะโดย
อืม
เพิ่นยังบ่ทันอันนั้น
ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้ซื้อ
เพิ่นเอางัวมาให้ก่อนเลย
อืม เอาใส่ตู้บ่จัดก็เปื้อนเบิดเลย
เอางัวมาให้เลี้ยงก่อน โดย
ใส่ไว้ไว้ได้บ่เฮิงได้เพิ่นบอกเพิ่นโทรมาบอก
โดย
โอ้ยเฮ็ดแนวใดเนาะ
พี่น้องเพิ่นก็กินหญ้าดีอยู่เนาะโดยงัวก็ เพิ่นบ่ได้เป็นหยัง งัว
กินดีอยู่
โดยงัวปีนี้ก็จ่อยแบบนี้แหล้วเนาะโดย แบบซ้ำ
บ่แม่ แม่นั่นหาก็เป็นงัวบ่ได้จ่อยปานใดดอก
โดยก็
แต่ก็เพิ่นผูกไว้แล้วมันจ่อย
โดย ก็เป็นธรรมชาติของงัวเนาะโดย
งามอยู่
โดย มีแต่สองโตนี่แหล้วเพิ่นบ่ผูกแม่นแล้วไปหากินอิ่มอยู่ตลอดเนาะโดย สองแม่นี่เพิ่นผูกแม่นไปจักเนาะโดย เพิ่นก็บ่จ่อยปานใดเดี๋ยวเนาะโดย
แต่งัวโตตุ้ยๆงามงัวน่ะ
โดย งามงัวนี่เนาะโดยโอ้
มีแต่เพิ่นลึงแล้วสิ ยาบำรุงให้เพิ่นกินแหน่
อันนั้น โดย
เล็กน้อย
โดย
ย้านเพิ่นเป็นแม่พยาธินะงัวแม่ใหญ่นี่
โดยเพิ่นจังจ่อยเนาะโดย
แม่น
ฮะ ลูกเพิ่นก็พุ่นเนาะโดย มีตัวใหญ่
กินดีอยู่
โดยมีตัวใหญ่สามตัว
ตุ้ยไวดอกขุนจักหน่อยก็ตุ้ยแล้ว
โดยมีตัวใหญ่สามตัวเนาะโดย ตัวน้อยตัวหนึ่ง เนาะ
เพิ่นยังบ่ลึงเพิ่นยังตื่นคอกอยู่
โดย เพิ่นยังบ่ลืมอันนั้นลืมแก้วนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
คันเห็นแก้วเป๊ปซี่เล็กอยู่ไสแล้วเอามาแหน่เด้อ
โดย สิเฮ็ดหยัง
เพราะว่าสิขออนุญาตนำเหี่ยวให้กินแต่ละเช้าแล้วมันสิตุ้ย
อ๋อ โดย
สูตรนี่ก็ พอเฒ่ากู้บอกชาถูกจะถึงกระดูกกระเดี่ยวแล้ว
เลย
กี้งัวเอามานำแม่เฒ่าก็แบบนี้แหละจ้อยจ้อย พอรถเกี่ยวหญ้าให้กินเกี่ยวหญ้าพันธุ์นี่นะให้กินแล้วก็
เลย กินรถบ่ตุ้ยจักเทื่อ นั่นเลย
แล้วก็เอาหญ้าพันธุ์มาให้กินแล้วก็เหี่ยวให้กินคู่มื้อคู่มื้อหากหีมันอยากเปื่อยขออนุญาตนำพี่น้องๆเพราะว่า
เลย
จอยแบบนี้แหละจอยแบบแม่เฒ่ามันเนี่ย
เลย
จอยแฮงจอยแบบนี้แหละ
เลย ตอนหนากานั่น ขายตอนหนาขายแหละเอาไปส่งไปก็เถาบัดบ่หรือเถาหยังก็
เฒ่า ไม้
ไปเถาไม้
มันบ่มีบ่เลี้ยงตอนนั้นมันอยู่หลักสี่
เลย เอาไปส่งเถาไม้น้องอึ่งน้องก้อยอันนั้นแม่อุ้มเอา น้องอึ่งเลยย่างตามหลังแม่เนาะ น้องอึ่งเห็นเพิ่นแป้งอะไรอยู่ แป้ง แป้งไผ่ เลยน้องอึ่งว่าอันนั้นลักเสาไผ่สิล้มทับ <laughs> ตอนน่ะ ตอนน่ะก็งัวรุ่นนี้เลยเนาะเลย อันนี้ก็หญ้าพันธุ์เกี่ยวมาให้เพิ่นกินเลย ค่ะ
ขุนจักหน่อยกับพี่แล้ว
เลย อันนี้ เบิ่งงัวเพิ่นก็อันนั้นเพิ่นก็บ่มีเวลาเบิ่งปานใดเนาะเลย เพิ่นก็เลยจ่อยแน่ เลย นี่ ช่วงนี้ช่วงนี้แห้งอันนั้นเนาะเลยฝนตกแบะเจ็บท้องช่วงนี้เลย แบะงัวเจ็บท้องช่วงนี้ เลย แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นหยัง บางบ่อนดอกเนาะเจ็บท้องก็ได้
โยคนลาวใส่ลาวใส่โอ้กินดีอยู่
นั่นโอ้ เห็นว่าเพิ่นบ่ลึงแก้วเพิ่นก็กินดีได้เนาะเลย โอ้ยชนกันแล้วพอ
อ้าวชนกับเพียงอ่ะนะอีหล่ะ
ต้นตัวนั้น ตัวน้อยชนตัวใหญ่เนาะ เพิ่นก็สิน้อยกว่าตัวนี้ ประมาณนี้แหละเนาะเลย มีตัวน้อยตัวเดียวนี่แหละเลย มีแต่ตัวแม่บ่ เนาะเลย บ่มีตัวผู้ มีแต่ตัวแม่ มันซื้อมาให้เลี้ยง ตัวนี้แหละเนาะเลยแม่เคาะตัวนี้ เพิ่นเอามาให้เลี้ยงอันนั้น ยามได้ลูกตอนใดแล้วเพิ่นบอก ปันกันเนาะเลย ปันกันคนครึ่ง เลย
แม่มันนี่ยังเป็นของเพิ่นคือเก่า
โดยมีแต่ลูกซื่อๆเลย
แม่
ปันคนครึ่ง ปันเอาลูก เลี้ยงเอาลูกนั่นแหละโดย แม่สี่โตนี่ก็ ยังเป็นของเพิ่นคือเก่านั่นแหละเลย คะแนนลูกออกมามีสองโตกับปันกันละโตแบบนี้เนาะเลย ปันกันคนละโตแบบนี้ เลย ตอนอยู่อันนั้นเพิ่นก็ยังอันนั้นบ่ ตอนนั้นเพิ่นก็อยาก เอามาให้เลี้ยงอยู่ตอนนั้นก็แม่นบ่พอ ตอนยังก็ตอนอยู่ นาแก่บ่ เพิ่นก็ว่า อยากให้เลี้ยงงัวนี่แหละเนาะโดยตอนนั้นเพิ่นว่าสิมาเลี้ยงปันลูกคือกันนี่แหละโดย แต่ว่านั้น พอน้องอึ่งเป็นอันนั้นแหละเลยย้ายมา ตอนแรกพอน้องอึ่งก็ว่าสิเลี้ยงนั่นแหละโดย ก็เลยไปเลี้ยง โดย ตัวน่ะไปแล้วเนาะผู้โดย
เพิ่นกินบ่แพ้หมู
โดย
แพ้ตัวนี้
บ่แพ้ตัวดำนี่เนาะโดย เพิ่นซนเอาซนเอาโดย กินดีโดย กินนี่น้องอึ่งจนตกใจตอนเพิ่นแล่น น้องอึ่งเห็นงัว น้องอึ่งเลี้ยงงัวแล้วน้องอึ่งขึ้นใส่อยู่บ้านต้นเผิงเลย <laughs> บ้านขอนแก่นเลย นั่นน้องอึ่งไปซื้อเป็ดซื้อไก่ตอนใดขี่เสล้งไปว่าเป็นน้ำตาหลด กะหมอตาหลด ปัดนั้นยังไหลคือเก่า <laughs> น้องอึ่ง ย่านแห้ง มีแต่แม่เดียวเพิ่นไล่ซน ต้นผักแวะ ว่าตอนตอนไปแรกๆก็ว่าอันนั้นเพิ่น
มุมสองมุมจักลัก
โดย ว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อน และนั่น แล้วว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนบัดนี้ ไปบัดนี้ลูกเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นยังไล่อยู่ ห่วยบ่ได้เป็นน้ำแม่ลูกอ่อนได้นี่วะ <laughs> เพิ่นก็สว่าเพิ่นตั้งใจไล่นี่แหละเนาะเลยเพิ่นเห็นน้องอึ่งตอนใดเพิ่นไล่ตลอด <laughs> น้องอึ่งจะบอกกล้าเลย
ออกหญ้าไว้จักหน่อยเอามาให้กินอีก
โดย เนาะเลย
กินอีกจักหน่อย
โดย หน่อยเปลือเนาะเลย
ยังบ่ลึกก็ยากแน่น้อยนึง
โดย
ก็คือมันลึกแล้วก็ปล่อยไปเพิ่นก็มาเอง
โดย อ๋อฝนก็ตกแล้วเนาะบัดนี้โอ้โท ฝนตกมาอีกแล้วโดย มันก็ยังหากินอยู่โดย ถ้าเพิ่นเลี้ยงนี่เพิ่นสินั่นเพิ่นสิเลี้ยงง่ายกว่าแบ้อีกเด้อ เพราะเพิ่นโตใหญ่แต่นำว่าบ่เห็นเพิ่นไปนำเพิ่นเพิ่นก็ ก็สินำง่ายโดยเพิ่นโตใหญ่ ตอนแรกเพิ่นลึงไงจังหน่อยก็ต้องได้ลามเสือกแหละ แล้วไปเลี้ยงเพิ่นก้อนตอนแรกกันนะโดย เพิ่นลึงแถวนั้นจังปล่อยไว้บัดนี้โดย บัดนี้โดยบัดนี้น้องอึ่งก็สิได้ลาแล้วโดย ก็ขอให้ป้าป้าลุงลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง โดย ก็ขอขอบมุขขอบใจที่ป้าป้าลุงลุง เบิ่งช่องน้องหนุ่ยแต่ต้นจนจบโดย ขอให้ป้าป้าลุงลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงโดย ทำเลยกินก็เก่าเงินไหลนองทองไหลมาทำบุญเสาไหลของเมืองปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นดังปรารถนาเป็นหมพงใจให้ลูกให้หลานตลอดไปสาธุบาย